สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูกลุ่มที่สี่นะคะ จะมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะอ่ะ เด็กๆคะหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวั
สวัสดีค่ะ
สดี
อ่า วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ มีชื่อกิจกรรมว่าอะไรเอ่ย
กิจกรรมจรวดหรรษานะคะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรม เรามาร้องเพลงออกกำลังกายกันก่อน ช่วงนี้อากาศเป็นยังไงคะ
หนาว
อ๋อ อากาศหนาวใช่ไหมคะ อ่ะ สามสี่ หนาวหนาวหนาว พอถึงหน้าหนาวมันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่น ไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างงี้ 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 พอหนาวอีกทีต้องแข็งแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย พอทำงานไปเดี๋ยวจะหายหนาวเอ่ย อ่า ต่อมานะคะ เพลงต่อมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง เออ พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ แล้วหมุนไปรอบตัว ลืมเพลง คุณครูลืมเพลงขอโทษนะคะ ค่ะ ต่อ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนั่งลง เราจะมาทำกิจกรรมกันนะคะ อ่า จุชุชุ อย่าส่งเสียงดัง พึงระวังผู้อื่นหนวกหู เป็นเด็กๆต้องเกรงใจครู คุณหนูหนูอย่าส่งเสียงดัง อ่า วันนี้คุณครูจะให้คุณครูคนถัดไปนะคะ อธิบายกิจกรรมให้เด็กๆฟังว่าต้องทำอย่างไรเอ่ย
อ่านะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ให้เด็กๆระบายสีจรวดของตัวเองมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆติดไอพ่นจรวดกันค่ะ
เรา เรามาดูอุปกรณ์ของเรากันเอ่ย อันดับแรก อันดับแรกนะคะ มีจรวด อ่า เด็กๆชูจรวดของแต่ละคนขึ้นมา อ่า ต่อมา อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
กรรไกร
อันนี้คืออะไรเอ่
เท
ย
ปใส
อันนี้คืออะไรคะ
หลอด
อ่า อันดับแรกทำยังไงคะคุณครูขา
พลิกด้านหลังของจรวดเรานะคะ อันนี้คุณครูจะแจกไอพ่นจรวด
อ่ะเอาไป อ่าติดนะคะต่อมา
อ่ะนะคะ ต่อมาเราก็จะเอาไอพ่นจรวดนะคะ ติดไว้ตรงกลางข้างหลัง
อ่าเล็งสิลูกเล็งอ่ะ
เล็งให้ตรงๆนะคะ
เล็งเอาไว้ข้างล่างนะคะ
เอาไว้ข้างล่างค่ะ
อ่านะดูองศาของคุณครูนะคะอ่าตรงกลางหรือยังคะ
ตรงกลางแล้วค่ะ
ตรงกลางแล้วอ่าต่อมานะคะคุณครูจะไล่ติดอ่าเทปให้เด็กๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเทปอะไรเอ่ย
เทปใส
อ่าจะเรียนเป็นคนเลยนะคะให้คุณครูไปติดให้เด็กๆค่ะเด็กๆเคยเล่นกิจกรรมนี้หรือยังคะ
ยังค่ะ
อ่าเด็กๆยังไม่เคย เด็กๆระบายสีจรวดสวยงามกันทุกคนเลย คุณครูขอชื่นชมนะคะ เด็กๆมีความรับผิดชอบในการทำกิจกรรมที่คุณครูนัดหมายนะคะอ่าครบทุกคนหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
อ่าปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดี ปรบให้ดัง อ่าต่อมานะคะ วิธีต่อไปของเราก็คือการแจกหลอดให้เด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแจกหลอดให้เด็กๆค่ะ เด็กๆจะได้รับหลอดคนละหนึ่งอันนะคะหลังจากนั้นทำยังไงเอ่ยคะ
ให้เด็กๆนะคะ เอาหลอดเสียบเข้าไปในรูไอพ่นของจรวดนะคะ เสียบเข้าไปหรือยังคะ ทีนี้ให้เด็กๆกับหลังหันค่ะ
กับหลังหันค่ะลูกอ่ะกับหลังหัน
แล้วก็ยืนยืนขึ้น
อ่ากับหลังหันนะคะยืนขึ้น
ของเราแรงกว่าของเธอแน่นอน
อ่าจรวดดูกันนะคะ
มาแรง
ของเราแรงกว่าแน่นอน
มาแรง
อ่า
เราจะเป่าแข่งกันนะคะ
มา
เป่าแรงๆนะคะ มันจะแรง
พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
คุณครูจะส่งสัญญาณให้นะคะนับหนึ่งสองสามเร อ่าของใครเป็นไงคะ
สีเหลืองสีเหลือง
เออ อ่ะอ่ะ อ่ะไปเก็บขึ้นมารอบนี้รอบทดสอบทดสอบ
อันนี้ทดสอบทดสอบ
ทดสอบอ่า ต่อมาเรามาดูรอบนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงอ่ะยืนตรงยืนตรงเส้นหรือยังคะลูกอ่าเอาขาต้องอยู่ตรงเส้นนะคะ ตรงเส้นค่ะอ่าต่อมาคุณครูจะส่งสัญญาณให้นะคะอ่ะสามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
เอา
ของใครอยู่ไกลที่สุดเอ
สีเหลืองอีก่แล้วค่ะ
ย อ่า
ของ
อ่ะไปเก็บของตนเองมาค่ะ ค่ะอ่าหลังจากนั้นเด็กๆมานั่งลงกับที่นะคะ วันนี้คุณครูพาทำกิจกรรมจรวดหรรษา เด็กๆมีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ
เด็กๆได้เป่าลม พลังปอดเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ ใครเป่าลมได้ไกลบ้างเอ่ย โอ้
หนู
เพราะว่าพลังปอดของเด็กๆแข็งแรงใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆจึงมีพลังในการเป่าลมนั่นเองค่ะอ่าอันนี้คุณครูไว้ให้เด็กๆไปเล่นที่บ้านไปเล่นกับน้องๆนะคะ ไปแข่งกันกับเด็กๆนะคะกับเพื่อนๆที่บ้านค่ะ วันนี้คุณครูขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้แล้วสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่นะคะหัวหน้าบอกค่ะลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ